Google Gemini สร้าง Infographic ได้ง่ายๆ และฟรี แค่สั่งเพียงประโยคเดียว เราก็สามารถสร้าง Infographic ได้ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้หวานมาเล่าให้ฟังนะคะ และถ้าคุณอยาก support ช่องผู้หญิงแก้มกลมนะคะ ก็แค่กด subscribe กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ โดยไม่กดข้ามโฆษณา แค่นี้คุณก็สามารถ support ช่องผู้หญิงแก้มกลมได้ง่ายๆแล้วค่ะ และถ้าใครอยากเลี้ยงกาแฟหวานนะคะ คุณสามารถกดที่ปุ่มจอยด้านล่างนี้ เพื่อ support ช่องผู้หญิงแก้มกลมได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ หวานได้แชร์วิธีการใช้ Google Gemini AI ที่จะมาช่วยเราในการทำงานด้านต่างๆ และใช้ชีวิตประจำวันได้สะดวกมากยิ่งขึ้น รวมถึงการสร้างรูปด้วย Nano Banana ฟีเจอร์สุดเจ๋งที่ออกมาล่าสุดจาก Gemini และสำหรับคลิปนี้นะคะหวานจะมาแชร์วิธีการทำ Infographic ที่ถึงแม้ว่าคุณจะมีเพียงแค่หัวข้อ คุณก็สามารถใช้ AI สร้าง Infographic ออกมาได้ง่ายๆ ในเวลาไม่กี่นาทีค่ะ เปิดเว็บไซต์ Gemini ขึ้นมาเลยนะคะ คุณสามารถ search เว็บไซต์ Gemini ผ่าน Google ก็ได้ หรือกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวหวานจะวางลิงก์ไว้ให้นะคะ หลังจากที่คุณเข้ามาในเว็บ Gemini แล้วนะคะ คุณจะเจอกับหน้าตาเว็บแบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะหวานจะใช้ Gemini เวอร์ชัน 2.5 Flash ซึ่งคุณสามารถที่จะมาเลือกเวอร์ชันได้จากตรงนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้คุณทำการพิมพ์หัวข้อที่คุณต้องการสร้าง Infographic ลงไปในช่องตรงนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะหวานจะสร้าง Infographic 4 กฎของการสร้างนิสัยจากหนังสือ Atomic Habits เล่มนี้ค่ะ ซึ่งถ้าใครเป็นสายที่ชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองนะคะ เล่มนี้หวานแนะนำเลยนะคะ โดยเล่มนี้เนี่ยเขาจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเปลี่ยนนิสัยของเราให้ดีขึ้น จากสิ่งเล็กๆที่ทำในชีวิตประจำวัน บอกวิธีการว่าเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นได้ยังไงนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวหวานแปะพิกัดไว้ให้ค่ะหวานก็ใส่หัวข้อลงไปเลยนะคะว่า 4 กฎของการสร้างนิสัยจากหนังสือ Atomic Habits นะคะ หลังจากนั้นหวานจะมาเลือกตรงนี้ค่ะ ปุ่ม Tools ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือก Canvas นะคะ หลังจากนั้นก็กด Submit ได้เลยค่ะ AI เขาก็จะใช้เวลาในการประมวลผลสักนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะสร้างเนื้อหาขึ้นมาให้กับเราแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ 4 กฎของการสร้างนิสัยจากหนังสือ Atomic Habits มีเกริ่นนำก่อนนะคะว่าหนังสือ Atomic Habits เนี่ยเป็นของเจมส์เคลียร์นะคะ เสนอกรอบความคิดที่ทรงพลังสำหรับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม โดยอธิบายว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆที่สม่ำเสมอเนี่ยสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างเหลือเชื่อกฎทั้ง 4 ข้อนี้เนี่ยนะคะเป็นรากฐานสำคัญที่จะช่วยให้คุณสร้างนิสัยที่ดี และเลิกนิสัยที่ไม่ดีได้ค่ะ แล้วเขาก็เขียนลงมานะคะว่ากฎข้อ1เนี่ยคือการทำให้มันชัดเจน กฎข้อ2เนี่ยทำให้มันน่าดึงดูด กฎข้อ3เนี่ยทำให้มันง่าย และกฎข้อ 4 คือทำให้มันน่าพึงพอใจค่ะ ซึ่งกฎแต่ละข้อเนี่ยนะคะ AI เขาก็ได้อธิบายแบบกระชับกระชับ 2-3 บรรทัดเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของข้อมูลที่ AI เขา generate มาให้ตรงนี้เนี่ยนะคะ ถ้าตรงไหนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง อยากจะปรับแก้ไข ก็สามารถปรับแก้ไขได้จากตรงนี้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำ Infographic กันนะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยมันโอเคแล้ว อยากจะเอาไปทำเป็น Infographic ก็ให้มากดตรงนี้เลยค่ะ ปุ่ม create ด้านมุมขวาบนตรงนี้เลยนะคะ หลังจากที่กดปุ่ม create มาแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีเมนูต่างๆ ให้เราเรียกใช้ไม่ว่าจะเป็น web page Infographic Quiz แล้วก็ Audio Interview ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำ Infographic กันนะคะ ก็เลือกที่ Infographic ได้เลยค่ะ AI เขาก็จะทำการคิดวิเคราะห์ให้กับเรานะคะ แล้วก็ทำการสร้าง Infographic ออกมาแบบนี้เลยค่ะถึงแม้ว่าเราจะใส่หัวข้อไปว่า ให้สร้าง Infographic 4 กฎของการสร้างนิสัยจาก Atomic Habits ก็ตามนะคะ แต่ AI เนี่ยเขาก็คิดเพิ่มมาให้เพื่อให้ Infographic ของเราเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เขาก็ใส่หัวข้อว่าสร้างนิสัยที่ดีกว่าเดิมด้วย 4 กฎจาก Atomic Habits เปลี่ยนชีวิตด้วยการปรับปรุงเพียงวันละ 1% ที่จะส่งผลลัพธ์อันน่าทึ่งในระยะยาว ดูน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นเลยใช่ไหมคะ พออ่านแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเราศึกษา Infographic นี้เนี่ยเราจะมีนิสัยที่ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มีการปรับปรุงพัฒนาตัวเอง และ Infographic นี้เนี่ยจะช่วยเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้นนะคะ เริ่มจากหัวข้อแรกนะคะ พลังของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ อันนี้เนี่ยเขาก็สื่อสารกับคนที่มาดู Infographic โดยการใช้กราฟค่ะ แทนที่เราจะสื่อสารแบบการใช้ตัวหนังสือเยอะๆนะคะ พอเปลี่ยนเป็นกราฟแบบนี้แล้วเนี่ยดูเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ซึ่งจากกราฟนะคะเขาก็บอกว่าถ้าเราเนี่ยทำการเปลี่ยนนิสัยพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันวันละ 1% นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้น 37 เท่าใน 1 ปีค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งของหนังสือ Atomic Habits เล่มนี้ค่ะ ถัดมานะคะ เขาก็มาพูดถึงวงจรของนิสัย 4 ขั้นตอนที่ขับเคลื่อนพฤติกรรม โดยทำ Infographic ออกมาเป็นกล่องเป็นกล่องให้อ่านง่ายค่ะ ตั้งแต่ 1 สัญญาณ 2 ความปรารถนา 3 การตอบสนองและ 4 รางวัลค่ะ หลังจากนั้นนะคะ Infographic ของกฎ 4 กฎที่เราได้สั่งไปนะคะ เขาก็มาวางเป็นกล่องๆให้อ่านง่ายแบบนี้เลยค่ะ อย่างในกล่องแรกนะคะ กฎข้อที่ 1ทำให้มันชัดเจน เขาก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ นอกจากคำอธิบายสั้นๆ ที่บอกว่าจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเกิดนิสัยใหม่ทำให้สัญญาณหรือตัวกระตุ้นมองเห็นได้ง่ายและชัดเจนที่สุด เขาก็ยังมีตัวอย่างให้เราด้วยนะคะ อย่างเช่นการวางชุดออกกำลังกายไว้ข้างเตียง การวางขวดน้ำไว้บนโต๊ะทำงาน หรือการวางหนังสือที่อยากอ่านไว้บนหมอนนะคะ การมีตัวอย่างแบบนี้เนี่ยก็ทำให้เราเข้าใจเรื่องของกฎข้อที่ 1ทำให้มันชัดเจนได้มากยิ่งขึ้นเลยนะคะ กฎข้อที่2นะคะทำให้น่าดึงดูด อันนี้เนี่ยเขาก็นำเสนอในรูปแบบของกราฟรูปโดนัทนะคะ กฎข้อที่ 3ทำให้เป็นเรื่องง่าย อันนี้เนี่ยเขาก็ใช้กราฟในลักษณะของกราฟแท่ง เพื่อที่จะโชว์ให้เราเห็นว่าการใช้กฎ 2 นาทีเนี่ยก็จะช่วยลดอุปสรรคแล้วก็แรงเสียดทานในการสร้างนิสัยใหม่ๆได้ง่ายขึ้นค่ะ เช่นถ้าเราตั้งเป้าหมายของเราไว้ว่าเราต้องการที่จะอ่านหนังสือ 1 บทกับเวอร์ชัน2 นาทีก็คือการอ่านหนังสือเพียงแค่ 1 หน้า แน่นอนค่ะว่าการอ่านหนังสือเพียงแค่ 1 หน้ามันดูจะเป็นไปได้ และง่ายกว่าการอ่านหนังสือ 1 บทใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะสร้างนิสัยใหม่ๆนะคะ ก็ลองทำให้มันเป็นเรื่องง่าย ยังไม่ต้องอ่านทั้งบทก็ได้ค่ะ การเริ่มต้นอ่านแค่เพียง1หน้า ก็จะช่วยทำให้เราบรรลุเป้าหมาย แล้วก็เปลี่ยนนิสัยให้เราได้ง่ายมากขึ้นค่ะ และกฎข้อที่ 4 คือทำให้น่าพึงพอใจ กฎข้อนี้นะคะก็คือการที่เราสร้างความรู้สึกดีๆ หรือการให้รางวัลตัวเองทันที หลังจากที่เราทำนิสัยนั้นๆเสร็จค่ะ อย่างอันนี้นะคะ เขาก็แนะนำว่าให้ใช้ habit tracker ซึ่งก็จะเห็นความก้าวหน้าในการเปลี่ยนนิสัยของเราค่ะ ซึ่งเวลาที่เราทำอะไรสำเร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็ให้เรามากดคลิกที่ Habit Tracker ตรงนี้เพื่อที่จะจดบันทึกความสำเร็จของเราเอง แล้วก็เห็นความก้าวหน้าในการทำบางสิ่งบางอย่างสำเร็จในแต่ละครั้งค่ะ และด้านล่างนะคะ เขาก็มีคำแนะนำเพิ่มเติมเรื่องของพลิกกฎเพื่อเลิกนิสัยที่ไม่ดี มีวิธีการสร้างนิสัยที่ดี และวิธีการเลิกนิสัยที่ไม่ดี พร้อมบอกตัวอย่างให้เราเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ซึ่งการที่เราสร้าง Infographic มาแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยทำให้หัวข้อหรือทฤษฎีอะไรที่มันดูแบบน่าเบื่อ หรือดูเป็นวิชาการมากเกินไป พอมาเป็น Infographic แบบนี้แล้วเนี่ยก็จะทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้น เห็นภาพได้มากขึ้น และพลังของ AI ในการยกตัวอย่างต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยให้เราเข้าใจเนื้อหาเหล่านั้นได้มากขึ้นเลยค่ะ และถ้าคุณมาดูตรงปุ่มตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ Add Gemini Feature เดี๋ยวหวานลองกดดูนะคะ และหลังจากที่กด Gemini Feature ไปแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีอีกส่วนหนึ่งเพิ่มขึ้นมาค่ะ เครื่องมือสร้างนิสัยที่ขับเคลื่อนด้วย AI มีช่องให้เรากรอกนะคะ ว่าสร้างนิสัยใหม่กับเลิกนิสัยที่ไม่ดีนะคะ สมมุติว่าเราอยากที่จะสร้างนิสัยใหม่อะไร เราก็สามารถพิมพ์นิสัยที่เราต้องการ เพื่อขอคำแนะนำจาก AI ตรงนี้ได้เลยค่ะ สมมุติว่าหวานต้องการที่จะสร้างนิสัยใหม่ โดยการออกกำลังกายวันละ 30 นาที หวานก็พิมพ์ลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วหวานก็กดที่ปุ่มสร้างแผนนิสัยได้เลยค่ะ เขาก็จะให้คำแนะนำโดยอ้างอิงจาก 4 กฎของการสร้างนิสัย Atomic Habit ขึ้นมาให้เราแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวหวานจะอ่านเป็นตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะคะ อย่างเช่นการทำให้ชัดเจนเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เรากำหนดเวลาและสถานที่ที่แน่นอน ตัดสินใจให้ชัดเจนว่าเราจะออกกำลังกายเมื่อไหร่และที่ไหน เช่น ฉันจะออกกำลังกายที่สวนสาธารณะหน้าบ้านเวลา 6:30 นทุกเช้า หรือว่าฉันจะออกกำลังกายในห้องนั่งเล่น เวลา 1 ทุ่มหลังเลิกงาน ก็คือเราจะต้องกำหนดให้ชัดเจนไปเลยนะคะ ว่าเราจะทำเมื่อไหร่และที่ไหนนะคะ เพื่อที่จะให้นิสัยนี้เนี่ยเกิดได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะเขาก็แนะนำมาเลยนะคะ ว่าการออกกำลังกายวันละ 30 นาทีเนี่ยควรจะทำยังไงบ้าง เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนจากคนที่ไม่ออกกำลังกาย มาเป็นออกกำลังกายได้วันละ 30 นาทีค่ะ และเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรามีนิสัยที่ไม่ดี แล้วเราอยากจะเลิกเนี่ยนะคะ ก็ให้มากรอกในช่องสีฟ้าตรงนี้ได้เลยค่ะ อย่างอันนี้นะคะ หวานอยากที่จะเลิกกินปิ้งย่างหมู3ชั้นนะคะ หวานก็พิมพ์ลงไปเลยค่ะว่าเลิกกินปิ้งย่างหมู3ชั้น แล้วกดที่ปุ่มพลิกนิสัยได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ AI เขาก็จะให้คำแนะนำมานะคะว่าการที่หวานอยากที่จะเลิกกินปิ้งย่างหมู3ชั้นเนี่ยหวานควรจะทำยังไงบ้างนะคะ ตาม 4 กฎของการสร้างนิสัยจาก Atomic Habits ค่ะ พอเราได้คำแนะนำแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะสร้างนิสัยที่ดีใหม่ๆ หรือเลิกนิสัยที่ไม่ดีเก่าๆ ออกไปได้ง่ายขึ้นแล้วค่ะ และถ้าคุณต้องการที่จะแชร์ Infographic นี้ไปให้คนอื่น หรือแชร์ผ่านโซเชียลนะคะ ก็ให้คุณกดที่ปุ่มมุมขวาบนตรงนี้ได้เลยค่ะ ปุ่มที่เขียนว่าแชร์ค่ะ ซึ่งคุณสามารถที่จะ Copy link ตรงนี้ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของคุณได้เลยค่ะ หรือถ้าคุณต้องการที่จะแชร์ Infographic นี้ไปยังช่องทางต่างๆในโซเชียลมีเดีย ก็สามารถกดแชร์ได้จากตรงนี้เลยค่ะเวลาที่เพื่อนของคุณกดเข้ามาในลิงก์ที่คุณแชร์นะคะ เขาก็จะสามารถดู Infographic นี้ได้ง่าย ๆเลยนะคะ รวมถึงเครื่องมือสร้างนิสัยที่ขับเคลื่อนด้วย AI ที่เราสร้างเพิ่มเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยนะคะ เพื่อนของคุณก็สามารถที่จะมาใช้งานคำแนะนำได้จากตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการสร้าง Infographic ได้ง่ายๆด้วย AI โดยใช้เครื่องมือบน Google Gemini นะคะ และถ้าคุณชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ AI ในชีวิตประจำวัน การใช้ AI และการใช้ Canva ในการทำงานด้านต่างๆ การวาดรูปหารายได้เสริมทำ digital product เพื่อส่งขายตามเว็บไซต์ต่างประเทศ ก็สามารถติดตามช่องผู้หญิงแก้มกลมไว้ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook IG และ Lemon 8 ค่ะ เพราะแต่ละช่องทางหวานก็จะแชร์ข้อมูลความรู้ต่างๆ ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดหวานแนะนำว่าให้คุณติดตามไว้ทุกช่องทางเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย